ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ
เออมากขนาดก็ไม่ได้ซื้ออะไร
กินข้าวแรงนำกันเด้อ
แมงกะพรุนมาฝาก
นี่ของเราเท่าไหร่
FC นะคะ
แซ่บหลายนางก็เลยบ่ได้กิน
ของเราหมดละอ่ะ
มีแต่ผู้แซบเนาะ
มันเอาอยู่คืนแรกนะ
เออ
เออ มันก็เอาไปกินนั่นแหละจะว่ามันแซบมันจะมาเอาอีก
จะไปตำสมเหมือนจะไปตำสม
อืม
เบิดตัว
เมื่อแต่ว่าพวกอีจิบพวกอีกินพวกนี้เขากินกัน
ไม่ค่อยกินไม่ชอบ
เตยเตยกับไอ้จิ๊บมันกินกัน
เขามากเด้อีจิบก็มากแต่ว่าให้จังไดเราก็นึกว่ามันยั่ง
มันยำกรอบๆดีเนาะ
อืม
หนูไม่ชอบหนูชอบแมงกะพรุนจืด แมงกะพรุนนี่มันเละ ไม่ลวกไม่ มันลวกแบบเอาลงปุ๊บขึ้นเลย
มันลวกมันแข็งเนาะ
กิน
เออไม่อร่อยมันต้องเป็นแมงกะพรุนจืดรอบหน้าแมงกะพรุนจืด
นี่มันต้องเสียบย่าง แดงหาหนึ่ง5 โล 400
โลจะแม่นเท่าใด
อันนี้ครั้งหนึ่ง20 โลได้600 กว่าบาท
เราก็มาทำให้จืดเราก็มาทำให้จืดได้
เออแล้วก็มาเข้ากับมาแซ่ให้มันจืด
กิน
นี่มันสรรหาดอกหัวระเบิดหัวกระสุน
แม่งกับพูดในทะเลเห็นบ่
กินขี้เกียจยังก็อะไรอ่ะ
ว่าอย่างน้อยก็ไม่ค่อยกินแล้วกันนะ
ใครอยาก
พูดถึง
คือบ่มากินปลาแซลมอนกล่องละ100 2-3 กล่อง
ปลากระป๋องอ๋อ ยำปลากระป๋อง
เพื่อสองกล่องสามกล่องมันที่แตกโอ้ยมันบ่มัน
ปลากระเด็นเอาสอน
เนี่ยเด้
เอามา
เอาไหนเนี่ยกินตั้งแต่อะไรกินตั้งอาบเครื่อง มันบ่เย็นน้องแหม่มใส่น้ำแข็งก่อน
กินได้ยี่บ่เขาพัด ซื้อของเสาเขาอีสองสามคำกิน
ไปเอามากิน เออ พ่อมากิน
ไม่ให้เขาผัด
มันข้าวให้พ่อดิ
แม่ไปเลย
ลุก
มาละ
จะมาใช้แม่ไหมเอาไว้หันแล้วน้องแหม่มมาต้องไอ้นี่มันดอกพักเครื่องเอา ขาดก็ได้พักกาดแก้วนี่ โลละ60 บาทก็ซื้อ ขาดพักก็ได้ต้องกินพักหลาย
อยู่บ้านนอนเขาคือเด็ก9 บาท
ยกไป
ๆ30เลยนะซาหัวนี่
เขาคือเป็นสีนี่
เอาเขาเก่าเขาแม่เจ้า
เขาก็มา
เมื่อนี้ไปกินที่ร้านแล้วนะเมื่อไอ้เด็ดโอ้โหดูที่ข้าวเขาโอ้โหน่ากินสวยน่ากินจังเลยว่ะท่าน เอาละทำไมน่ะ
เอากินเขา
ปูนเทือที่สองเละ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะว่าปั้นน้ำผึ้งนึกว่า
แม่อันสางัวมา ก็ให้แม่เอาแต่ก็ฟันดีก็กินอะไรบินๆก็กิน
แม่แม่ก็กินได้
เออก็มาเลยแต่พ่อแม่พี่อมพ่อมีปลากระป๋องแล้ว
ดี
เนี่ย
นี่แล้ว
เราต้มหางง่วยค่ะ
บ่เคยเฮ็ดเด้อสุปหางว่าสุปแนวใด
โอ้ก็คือต้มยำเนี่ยเย็ด
แม่นบ่
เออ เอา หัวไอ้นั่นน่ะหัวหอมใหญ่ต้มใส่ละค่ะ
จะมี
มะเขือเทศต้มใส่ให้มันเปื่อยมันบอกเขาปรุงน้ำมันน่ะ
มันจะ
ซุปหางวัว คือต้มยำมันล่ะคนไทยเขาเอิ้นซุปหางวัว ภาคหลายซื้อเขาถุงละ80ถุงละ100ตอนเดียว นี่เขาซื้อมาเนี่ย400
อันนี้บ่ใหญ่เนาะ
ต้มกินนะเออหางมันใหญ่
อย่างผัดแบบ
หลบกันดีดี
แม่อันนี้แม่
ไอ้นั่นเขาเอาใส่ได้น้องแหม่มใบไอ้ใส่ตู้เย็นไว้ได้ไอ้น้องมัน
เออใช่นั่นแหละ
เอาไว้ข้างนอกก็ยำแมวกินเนาะ
มีแต่แมวแมน
แมวเหมือนกัน
กูไปตักหางว่ากูมากินก่อน แล้วมื้ออื่นกูบ่ได้กิน
อืม
อุตส่าห์ซื้อเสื่องเหล้าได้เลยบ่ให้เฮาฮู้
เอาไปกันยัง
บ่ให้เฮาบ่ให้เล่าฮู้คันเล่าฮู้แล้วให้เฮาต้ม
แล้วทาข่อย
เอาใจ
ทำไอ้จีนอยู่
ซื้อเฮากินถุงละ80ถุงละ 100 สองขอก็พอละ
อืมเออมันจะ
อ้าวถ้าแม่ซื้อไว้ถ้าแม่ต้มมาจากนู่นที่นี่มันไม่มาถึงก็มาปรุง
เงียบกับมาคุณมาใส่
โอ้ยมันอยู่ใต้ตู้ฟิตนั่น
กิน เออก็ไม่ว่าอะไร
เบาๆเบาๆ
นั่ง
ได้ไหม
จ้ะ
เอาแล้วบ่ทันกิน
นี่ยกมา
ยกอะไรมีแต่จาน
โป๊ะ
แม่นหยังเพิ่นอยากได้หยัง
โป๊ะเรียกอะไร
เราบอกให้ยกมา
อืมยกมาเรา
มีแต่ห่วย
ยกไปเรา
อิ่มแล้วบ่
ห่วยเปล่า
เออก็นั่นแหละก็เก็บไง
ก็เดี๋ยวค่อยเก็บไง
ระวังลูกโดดได้จะเยอะเลย
เสียอยู่บ่เสีย บ่เสียนะ เนี่ยสองสามคำมาเข้าป้าสนใจ โคตรหลายเลยทุกคนเฮ็ดทางให้แหละ
สำนักงานใหญ่อะ
สมจเขาสำนักงานจังหวัด
อืม มีที่เดียวใช่ไหมในตัวสกลเนี่ยไม่มีย่อยไม่มีอะไรเลยมีที่เดียวเลยใช่ไหม
เอาไปหยอดมันบอก
สำนักงานจังหวัด
แต่ถ้าอำเภอนี่มันยังมีมาย่อยหนองแวงหนองเวิงใช่ไหม
มันก็จะมีสำนักงานจังหวัดแล้วก็สาขาไง
เหรอ
อืม สำนักงานเขาก็คือศูนย์รวมดูแลสาขาไงทางจังหวัด
อืม
เขาได้หนังสือจากจังหวัดอุดรเขาก็ต้องเอาไปส่งสำนักงานของสกลเหมือนเขาไปเฮ็ดหนังสือนี่เขาถือมาสาขา ส่งตัวมาสาขาอีกทีนึง
นี่ไปซื้อเขาก็ว่าอิ่มเลย
ผู้การที่เพิ่นอยู่น้องใหญ่เขาน่าจะบอก2 ปีเนาะเขาจะล็อก จังหวัดมันก็ต้องอยู่2 ปี 3 ปีเห็นไหมเขาจะระบุตั้งแต่คำสั่งให้ไปเลย
ห้องเขาเรียกบอก ที่นี่ เอางานขนาดนั้น
ที่นี่สิบคน กลับบ้าน แต่เป็น12 ปี เยี่ยมอยู่ปลากระป๋อง
อืมก็เดียวใส่ไปอีก
เค็ม
บ่แม่นคือหม้อน้ำปลาบ่เนาะ
อืม นี่เข้ม แก้ว สี่ ไม่เห็นแก้วสุด
ถึงยังพวกนั้นอ่ะ
เอา
เพราะตอนมาถึงมันทักไปเอซีบอกว่าถึงเขาปัก
เออขอปัก
มันหอดหรือว่าปัน
ยัง
โอ้ยาว
เขาปัก
มันไกล
ปักโคราชนี่เอง เอ้ยเขาปักก็ขอนแก่น
พูด เขาปักคอนแก่นหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจจะถึงเขาหินซ้อนแล้ว
เราโคราชทูเรา
ขอนแก่น
ตอนนี้ถ้าลงไปก็ถึงเขาหินซ้อน
เขาหินซ้อนคือที่ไหน
จอดยุใช่ไหม
อืม
เอาขนขนมขึ้นรถว่ากัน จุด
อะไรก่อน
อิ่มแล้ว
อ้าว ยังจอดยังลงซ่อมตลอดแบบ
อิ่มแล้วแต่ว่าเราบอกเรากินตอนไหน
ไว้แต่สุดแล้วเนาะ
ตายยาจัดยา
ไว้15ที่ก่อนจะกิน
เฮ้ย
นั่ง
เขากินหลังยาน15ที่ได้กินหลังเขา
มาไว้พ่อเลยนั่งเอากุญแจรถ แล้ว ยา
ย่านรับก่อน
มันตกกับที่ใต้เบาะทำไมไม่หาดูทำยาตกกันแล้วไม่เก็บ พ่อเก็บขึ้นมาไว้ในห้องนั้นหมดแล้ว
กลายเวลาดีแบบคุณได้ เที่ยงคืนไม่ได้กิน เออจัดให้โลด
เอาไปให้เรา
ผมรับไปกินแล้วท่านี้เนาะ ปั๊บ จัดปั๊บ สองคืนว่ากูจัด เรา
เบื่อกินยา
น้องยาก็ยา เราเลย ที่เบิดเลยล่ะเบิ่งแม่
เนี่ยใบสมุดเพิ่น
เจ้ากิน ยานี่ธรรมชาตินี่
เดือนอะไรกันอ่ะ
โทรศัพท์ใครทำไมวางเสียบแบบวางสูงแค่ไหนแล้วก็สะดุด
กินแน่บ่กินแน่แล้ว
อะไรแม่
คือคน
ของใคร
ใครแน่บ่กิน
น้องแหม่มบัดนี้มึงเบิ่งรถ ซุปหางง่วง
ปีนี่บาทเนี่ย
เอา สั่งกลางตัวผู้อื่นจะได้กินน้ำ
กินได้หมดละ
จาน วาง
ต้องถามหาไหน
ไผทำหาไผ นี่จะกลัวแล้วเหรอน้ำมาอีเวนน้ำมาทางไหนมาพี่มาหาคอยพี่ นี่มันขยับไปหาพ่อมัน
กินคำดีได้ระวังคำพูดยากเนาะที่นี่ยามาหาของ
นั่งพี่
แซ่บ
ยับไปหาพ่อของคน
แซ่บปะแซ่บหัวปลาติ
เนาะ
เวนางพูด
เออนั่งนี่ก็ได้
ป้าเนี่ยอยากอยู่น้ำเหล้า
ปานยาสิ
อยู่น้ำพอมึงเหรอ
โบ
ยายยาย
ก็หลดอินตำหงแสบ
โอ้ยแม่มึงเหมือน
ไม่ง่ายอย่างที่พ่อเก็บมาแล้วก็ได้
เขาส่ง
ร้านได้เดี๋ยวนี้
ซับ
แซ่บยัง
ร้านแซ่บ
คำแซ่บป่ะ
ร้านตำแซ่บอยู่ว่านอน
แซ่บอ๋ออยู่ทางสนามมานะเขตอากาศมานี่
เออ
ไปหอดกูกลับมาถือไปติ๊บเข่าไปซื่อๆกูจะตายหิวเข่าเป็นท้อง
จะมากินข้าวอยู่บ้านนอนคือเก่า
กูตอนนั้นนึกกันจะไปกินอยู่สกล
ติ๊บเข่ามัน เอา
มันเห็นกับความมันเนี่ย มันก็ปิ้งแซ่บนะ
โอ้ยปลาเน่นเขาเลี้ยงเนาะมันก็ธรรมดาเลยยาย
อันละ มันดี
ไปทำอร่อยหรืออีเบสหิว
เนาะ
หิวโอ้ยงัดเอางัดเอาค่ะเดี๋ยวกูอิ่มล่ะเอามึงอิ่มเหรอคนน่ะอิ่มแล้วเนาะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นหิวเนี่ยแซ่บ
ใครบอกเก่ากับเที่ยงเนาะ
นั่น
จังหวะละแต่ก็ว่า
คือตอนนั้นทุกกันเลี้ยงแล้วอะไปหอดสกลมันจะได้กินข้าว
จนว่าบ่ายโมงเนาะมาหอดพี่ จนว่าบ่ายโมงเลยมาหอด โอ้ยจะเราว่า
พอสว่างมาพอดี
บุรา
เขาผัดปั้นกินแล้วไงเจ้าของผัดบ่ปั้นเขากิน
เขาเจ้าซื้อซาลาเปากินเนาะตอนไอ้แวะเข้าห้องน้ำอยู่หนทาง
เขากินข้าวเช้าแต่พุ่นแล้วไง
ก่อนจะขึ้นใน เข้าไปหันเอาบิ
มากินข้าว
รถที่เขาเจ้าเขาก็กินข้าวค่ะ
มาเด้อมาเด้อไอ้สาไอ้วานข้าว
บัดตุเฮาเราไปเข้าห้องน้ำซื้อๆน้ำแข็งอยู่ในถังกระติก ไปละยาย
มาหวานมา
เที่ยว
โอ้ยพุ่นน่ะยังหลายคือบ่
เออก็จะไปกินเบิดบ่ได้ให้ยกเบิดดอก
เอากระจอกจางน่ะมาให้กู
ก็เบี้ยเฮ็ดเฮ็ด
เอาใส่
มันจะสะใจจ้า